สวัสดีครับ การแก้สมการนะครับก็เป็น concept ที่พูดถึงการเท่ากันนะครับสมการก็แปลว่า คำว่าสมการเนี่ยแปลว่าเท่ากัน การเท่ากันนะครับ เช่นถ้าเรามี สี่เหลี่ยมอยู่กล่องหนึ่งนะครับกล่องสี่เหลี่ยมกล่องหนึ่งแล้วก็ มี ลูกบอลกลมๆวางอยู่บนตาชั่งครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็มีลูกบอลกลมๆวางอยู่ 1 2 3 4 5 6 แบบนี้ ตาชั่งนี้นะครับสองข้างเนี่ยเท่ากันอยู่ เท่ากันนะครับ แล้วเราอยากทราบว่าในกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยมีลูกบอลอยู่กี่ลูกน้ำหนัก โดยที่น้ำหนักลูกบอลเนี่ยเท่ากันตลอดนะครับ ก็ ถ้าเราอยากทราบว่าจะ น้ำหนัก กล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยเท่าไหร่เราก็ใช้วิธีการดึงเอาค่าที่มีอยู่เนี่ยออกไปนะครับเอาลูกบอลที่มีอยู่เนี่ยออกไป ถ้าลบข้างนี้ออกไป1ลูกก็ลบข้างนี้อีก1ลูกนะครับลบนี้อีก1แล้วก็ลบนี้อีก1ลบนี้อีก1ลบนี้อีก1เราก็จะเหลือว่ากล่องสี่เหลี่ยมเนี่ย ก็จะเท่ากับลูกบอลที่เหลืออยู่ก็คือ3ลูกนะครับ สี่เหลี่ยมก็คือ สี่เหลี่ยมนี้ก็คือ3นั่นเองนะครับนี่ก็เป็น concept ของการแก้สมการนี่คือการนำตัวเลขที่มีอยู่เนี่ย กำจัดออกไปให้เหลือแต่ตัวสิ่งที่เราไม่ทราบค่าซึ่งต่อไปเนี้ยเราจะเรียกสิ่งที่ไม่ทราบค่าเนี่ยว่าตัวแปรนะครับ ตัวแปร ลองดูถ้าเป็นตัวแปรที่ไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับเช่น x บวก3เท่ากับ6แบบนี้นะครับถ้าเราอยากทราบว่า x เนี่ยมีค่าเท่าไหร่เราก็ต้องกำจัดเลข3อันนี้ออกไปถ้าเรามีบวก3อยู่เราก็ต้องลบ3ออกไปนะครับ โดย ลบ3ออกไปทั้งสองข้างใช่ไหมครับลบ3แบบนี้ บวก3กับลบ3ก็จะตัดกันไปนะครับ หายกันไปบวก3ลบ3ก็ได้0ก็จะเหลือแต่ตัวแปรที่เราต้องการคือ x อย่างนี้6ลบ3ก็จะเหลือ3เราก็จะทราบว่า ค่าตัวแปรที่เราต้องการก็คือค่าที่เราเหลืออยู่ก็คือเหลือ3นั่นเอง ครับในกรณีที่การเป็นลบก็เช่นเดียวกันเช่นถ้าเรามี x ลบ3เท่ากับ6แบบนี้ และเราอยากทราบว่า x มีค่าเท่าไหร่เราต้องการให้ลบ3หายไปเนี่ยนะครับเราก็ต้องกำจัดลบ3โดยการบวก3เข้าไปนะครับ สีนี้แล้วกัน บวก3เข้าไปทั้งสองข้างนะครับ เราก็ลบ3บวกกับบวก3ก็หมดไปนะครับก็เหลือ x อย่างเดียว6บวก3ก็จะได้9ก็จะได้ x เป็น9ออกมานะครับก็ขึ้นอยู่กับสมการที่เราต้องการหาก็จะได้คำตอบออกมานะครับ เวลาจะทำอะไรกับสองข้างก็จะได้คำตอบเท่ากันอยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งมันก็เป็นที่มาของวิธีลัดนะครับเช่นถ้าเรามี x บวก3เท่ากับ6เนี่ย เนื่องจากเรารู้แล้วว่าถ้าเราลบ3สองข้างมันก็เหมือนกับเราเอาบวก3เนี้ยมาเขียนใหม่เป็นลบ3ข้างนี้นะครับ ตำราบางเล่มก็จะบอกว่าย้ายมาลบ3อย่างนี้ก็จะเหลือ x เท่ากับ6บวก3ก็ย้ายมาลบ3แบบนี้นะครับก็จะเป็น x เท่ากับ3ก็ได้คำตอบเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าเรามี x ลบ3เท่ากับ6เราก็ย้าย ลบ3มาบวกก็จะได้ x เท่ากับ6บวก3แบบนี้เพราะฉะนั้น x ก็คือ9ก็จะเท่ากันก็คิดยังไงก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการแก้สมการแบบ พื้นฐานนะครับโดยการกำจัดตัวเลขที่มีอยู่ออกไปนะครับ โอเคเดี๋ยวคราวหน้ามาดูวิธีการต่อนะครับสวัสดีครับ